ไม่สนใจเลยอะ
โอ๊ย
ขอโทษ นี่ เดี๋ยวเปิดให้
กูทืบมึงดิ อ้าว อ้าว อ้าวมึงอยากหาที่แตกมึงบ่
อุ้ย เปิดแล้ว
เออ
วิ่เนาะ
กูเอาไปตัดหำมึงดิ
<laughs> จักมีหยังดอก อย่า อย่า มึงควัก
บอกให้ตีไปตีมึงดิ
กูบ่ย้านดอก ภาษาไก่ตี กำมันเลย กำมันตายเลยสู อ้า อย่า อย่า อย่าจังซี่ ด่า ไอ้ปิดอีกกันนะ
โอ้ย มึงเป็นหยังก็ว่า มาเปียงนึงแล้วก็ไปโยนให้มึงเด้
อย่า บักห่านี่
มึงนี่ แกล้งหยังบ่แกล้ง มาแกล้งคน เอ๊ะ
ฟักลาบ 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 ฟักลาบซื้อก็บ่ได้ วาย บ่ได้เฮ็ดเด้อ อย่าพานผิดคนนะน้องนะ ว้าย อย่า อุ้ย อันนี้ใส่มีด อันนี้ใส่มีดตัดไหม เอ้า